สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยามเช้า ไม่ไม่ไม่ต้องสงสัยนะว่ามีอะไรอยู่บนหัว ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะ มีอะไรอยู่บนหัว
อ้าวทำอะไรคะนั่นน่ะ
โกกผม
โอ้ยของก้อยก็ยังไม่ได้ทำ
ปิดผมงอกค่ะ ตื่นเช้ามาก็ได้ยินเสียงประดากับ
เอ้ยให้อาหารน้องๆอีก
น้องหมานะคะ เจ้าน้องหมาของพี่ยูโรนะคะสองตัว ทางเงินทางทองนะ
ไหนสวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับก่อนเลย
สวัสดีค่ะก่อนหนูกำลังกินอาหารอยู่อาหารจานโปรดอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อืมสวัสดีครับโอ้ยน่ารักมากโอ้ยมีอะไรใส่คอด้วย
อืม อันนี้กระดิ่ง
โอ้ซื้อกระดิ่งมามาใส่คอด้วย
เมื่อวานนี้
โอ้ยโชคดีจังเลยเนาะ
ซื้อทั้งอาหาร
อ๋อเมื่อวานนี้ที่เราไปเดินตลาดนัดใช่ไหม
จ้า
อืมโอ้โหอุ้ยกะละมังใหม่นี่ไงกะละมังที่เราบอกดาด้าเอาอันนี้ดีกว่าตอนแรกดาด้าจะเอาอันตัวเล็ก
อิ่มแล้ว ตอนแรกก็จะเอาอันเล็ก
แต่ว่ามันราคายี่สิบบาทเหมือนกันเนาะ
เออก็ซื้ออันใหญ่
แต่ว่าอันใหญ่อะคุ้มกว่าเนาะดาด้าเนาะ
เพราะว่ามันน้องหมาก็โตขึ้นทุกวันเนาะก็ต้องกินเยอะก็ต้องใส่เยอะ
เออ ใช่แหละโอ้ดูดูกัดสิกรอบกรอบกรอบเลย เป็นตาแซบเนาะ
เจ็บหลายเจ็บหลาย
อืมเป็นตาแซบเนาะเจ้านี่กินไปเหอะไม่ได้แย่งดอก
สวัสดีค่ะ
<laughs> กินไปเถอะกินไปเถอะนะอ่าเดี๋ยวพี่สนมาก็ไปอยู่กับพี่สนแล้วนะโอ้โหน้ำนี่เต็มกะละมังเลยท่านผู้ชม
เออน้ำก็เต็มกระมังแมวก็อิ่มละ
อืมเอ้าแล้วแมวไปไหนล่ะ
อิ่มแล้ว
เอ้า
โน่นคุณ สวัสดีค่ะ อิ่มแล้วนี่เห็นไหม
เออไปดูผักยังไปดูผักยัง
โน่นโน่นอีกตัวหนึ่งโน่นไม่รู้ว่าไปหาอะไรอยู่
ไหนไหนไหน ไปไหน
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วครั
ไปไหน โอ้โหพออิ่มแล้วก็เดินเลยนะพออิ่มมันก็เดินหนีเลยนะอ่ะอ่าแหมออกกล้องหน่อยแหมออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อยเร็วไหนไหนไหนมาดูเร็วมามา
บ สวัสดีนะคะคุณจำปีคุณ
มา มา
คุณวันลบ เช้าวันอังคารไม่
<laughs> ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาด้า
มีด่านจ้าเนาะ
จะจะมีคนว่าเราหน้าเหมือนหมาไหม จะ
คล้ายๆกันอยู่นะแอน นี่ดูสิ นั่นไง เออ
จะมีคนว่าเราหน้าเหมือนหมาไหม
หน้าตาบ้องแบ้วเหมือนกันเลย หยอกๆนะคะ
<laughs>
คุณภาษาอังกฤษให้หนูจะฟัง
ไม่ เพราะว่าเสือโดนไปแล้วนะ
คุณวันลบสวัสดี
เสือโดนไปแล้ว
จำปีนะ
เสือโดนว่าหน้าเหมือนหมาไปแล้ว
สวัสดีจ้านะ
แล้วถ้าเราอุ้มหมานี่หน้าเรามันจะเหมือนหมาด้วยไหม
เลี้ยงอาหารลูกๆอยู่ครับ
อุ้ยดู ดูเหมือนลูกเลยเหมือนเด็กน้อยนั่งเฉยนั่งเฉยนั่งนิ่ง
ไม่งั้น วิ่งตามเขาหิว
ดูดาด้าดูนั่งนิ่งเลยดู เหมือนเหมือนเด็กน้อยที่เรากำลังเลี้ยงเขาเล็กๆตอนเล็กๆเลยดู
เห็นไหมที่อาบน้ำให้เมื่อวานนี้นะเหมือนหเด็กน้อยเลยนะ
โอ้โห เหรอ
เออไม่ดื้อไม่ซนไม่ร้องเลยอาบน้ำให้น่ะ
จริงอ่ะ เออเนี่ยเนี่ย จะจะกำลังจะบอกว่าเขาเหมือนเด็กน้อยดู <laughs> เดี๋ยว
พี่หมวย
ไม่กระโดดไม่อื้อไม่อาบ้างเลยเหรอเนี่ย
ค่ะขอบคุณนะคะพี่หมวย
ฮะ ฮะเนี่ย
โอ้ยน่ารัก
อันนี้อะไรนะถังถังอะไรนะถังอะไรนะ
เงิน
ถังเงินบอกถังเงิน ถังเงินไม่กระดุกกระดิกเลยเหรอ
เอออาบน้ำให้เมื่อวานนี้ก็เหมือนเด็กน้อยเลย
นะคะ
คุณวัน
อืมน่ารักเนาะ แมวบอกว่าทำไมมาอุ้มฉันบ้าง
พี่หมวย
อ่ะไป
ค่ะป้าไทยบ้าน
ไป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 ถังเงินถังเงิน
สวัสดีจ้า
นู่นถังทองก็อยู่นั่น เอฟ ซี ทุกท่านนะคะตอนนี้ก็มาดูผักหลังบ้าน มาดูผักหลังบ้านนะคะเพราะว่า คู่หูนะคะก็เขาเรียกว่า เอ่อปลูกผักไว้หลังบ้านไว้กินวันก่อนเขาเอาเมล็ดมาเพาะไว้แต่เราไม่รู้ว่า มันเริ่มขึ้นหรือยัง นะปอด ข้าวออกรวงสวยมากเลยดู เอฟ ซี กำลังเป็นสีทองแล้วเดือนหน้าได้เกี่ยวแน่นอนค่ะนะคะเดี๋ยวโอ้ยสวยมากเลยเนี่ยนะคะ เอฟ ซี ดู ดูข้าวดูข้าว นี่ค่ะเป็นสีทองมุมนี้เป็นสีทองแล้วนะคะว้าว อ่ะนี่นะคะ นะดาด้าเนาะ นี่นะคะผักดาด้านะคะ อ่ะ โอ้โหอันนี้ผักนี้กำลังขึ้นแล้วนะคะ ผักนี้ก็กำลังขึ้นนี่ นี่นะคะ อืมเขาเรียกผักที่แบบว่า ไว้จิ้มน้ำพริกนะคะกินกับลาบนะอะไรแบบนี้นะคะจ้ะแต่วันก่อนเห็นเขาโรยอะไรไม่รู้นี่อุ้ยขึ้นแล้วนี่ นี่นะคะ เอฟ ซี นี่ขึ้นแล้วเนี่ย นี่นะคะ ว้าวสวยจังเลย โอ้โหเราจะได้กินผักแล้วนะคะดาด้าก็ปลูกไว้ก็ไม่ได้กินคนเดียวนะคะ ก็ใครอยากกินก็มากินอย่างเอเดนเนี่ยก็ ไม่ได้กินเยอะค่ะนะไม่ได้กินเยอะนะคะแต่ว่าผักแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้กินนะคะเนี่ย นะมันจะมีแบบขมๆนิดๆนะคะเนี่ยค่ะ ขมนิดๆก็เป็นยาเนาะนะจ้ะเนี่ยขมนิดก็เป็นยานะแต่ว่าเออ ถ้าเรามีน้ำพริกก็ได้กินค่ะนะถ้าเอเดนถ้าเอเดนทำน้ำพริกก็ได้กินนะคะแต่ถ้า วันไหนไม่ได้ทำน้ำพริกก็ไม่ได้กิน นะคะก็ไม่ได้เก็บผักเก็บอะไรกินค่ะเพราะว่าดาดาปลูกไว้เยอะมาก นะในท่อ พี วี ซี ด้านหน้านะที่ต้นนพเก้านะดาดาก็ปลูกไว้นะคะจ้ะนะคะแล้วก็ดูตรงคอกวัวด้วย ตรงคอกวัวก็ดาดาก็ปลูกไว้นะโอ้โหดูธรรมชาตินะ เอฟ ซี นะบรรยากาศยามเช้าๆนะคะนะที่ไทย ที่ไทยทุ่งนะที่ไทยทุ่งนะข้าวนี่กำลังออก สี ทองแล้วนะคะกำลังออกสีทอง เหลืองอาราม เหลืองอารามงามตา นะ เอฟ ซี นะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ อ่าบรรยากาศดีจริงๆนี่มะเขือพวงค่ะ ผักชีฝรั่งน่ากินมากเลยดูนะคะนี่ค่ะหลังบ้านดาด้านะคะตอนนี้ผักชีฝรั่งออกไปทั่วเลยนะคะ คือเยอะมากเลยนะคะเอ่อ
ก็เอามา
เยอะมากๆเลย <laughs> ข่าวดีป้าที่บ้านอย่าทำกล้วยบวชชีให้กิน
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่ะมองนะ
อืม
เพราะว่ากล้วยมีเยอะ <laughs> ไปงานกฐิน
วิผักเราโตแล้ว
บ้านสรศรีไปเร็วเร็วเร็วดาด้าลงไปหาปลาดู ดู
โอ้โห
เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จก่อนไหม
อืม
<laughs> โอ้โหดาด้าผักงามแล้ว
อืม
เฮ้ยโอ้โหกี่วันเนี่ยกี่วัน
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาทิตย์หนึ่งแล้วออกแล้ว เออ
แปลงที่สองเริ่มแล้ว
อันนั้นอันไปที่สองคือผักอะไรนะเราลืมแล้ว
กวางตุ้งดอก
อ๋อกวางตุ้งดอกกวางตุ้งดอก เราเราจะกินดอกหรือจะกินกินต้นมัน
ได้ทั้งหมดเลย
โอ้ว้าว
กินได้ทั้งดอกทั้งใบ
เออ อ่ะ เอฟ ซี นี่นะคะโอ้โหเฮลั่นเลยหลังบ้าน
หลังบ้านหลังบ้าน
อืม
อืม ผักที่เราปลูกมันก็งอกแล้วนะนี่นี่นี่
นั่น เออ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 
เฮ้ยมีผักชีด้วย
<laughs>
ตรงนี้เราก็จะทำค้างบวบในกินนะ
เออเอา
ทำค้างมาบวบ
นั่นมันมันมันมีต้นไม้เนาะ มีต้นไม้ขึ้นแล้วพอดีมันเราก็ทำได้ เออมันขึ้น เอาเอาหาไม้หาอะไรเยอะแยะเลยไม้เก่าๆเนาะ เออมามามาสอบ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 ไว้ เซิงเซิงไว้
โอ้ยสิได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเออสิได้กิน
อืม ไม่ถ้าเกี่ยวเข่าแล้วเราจะไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว
สิได้กินข้าวใหม่แล้ว
เนาะดาด้าเนาะ อากาศแล้วอย่างนี้แล้วอู้
อืม
ฮาลังฮาลัง
โอ
โอ้้ฝรั่งลูกใหญ่มากเลยดุน ปาด อุ้ยนี่นี่นี่กี่ลูกกี่ลูกนี่
ว้า เยอะเลย
โอ้ยดูดาด้าเห็นยัง
อืม
ดาด้าเพิ่งเห็นบ่
เห็นนานแล้ว
อ๋อ โอ้โห
ว่าจะห่อไม่ได้ห่อไม่ห่อก็กินเลยสุกแล้ว
โอ้สุกแล้วนะคะ
เออถ้าเราห่อมันจะสวยถ้าเราไม่ห่อรูปร่างมันจะไม่สวย
ฝรั่ง อืม นะนี่ค่ะ อ่าต้องรีบมาเก็บภาพให้ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวถ้าเราเกี่ยวข้าวแล้วมันไม่เห็นภาพแบบนี้แล้ว
เกี่ยวข้าวแล้วก็จะเป็นอะไรนะ
จะเป็นทุ่งนา
เป็นไม่ไม่ไม่เป็น
อืม
เห็นมีบางคนบอกว่ามีโครงการ แตงโมพันล้าน
แตงโมอีกแล้วเหรอนี่ยังไม่
แตงโมพันล้าน
นี่ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เอาเขามีโครงการเนาะทั้งแตงโมแตงแตงลายแตงอะไร
อ๋อปลูกแตงโม
วีนะคะ
อ่ะนี่ก็นะบรรยากาศท้ายทุ่งนะ
คุณจริยานะคะคุณจริยาเอ้าพี่ยูโรมาทันค่ะหนูอิ่มแล้วค่ะ
จ้ะ นี่ค่ะ สวัสดี นะอ้าวทำไมถอยขนาดนั้น
อิ่มแล้ว
โอ้มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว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 ถังเงินถังทองไม่อุ้มเดี๋ยวเขาน้อยใจ
ได้เอ็นดูหนูนะ
เออ
ตอนนี้หนูหายแล้วเห็นไหมน่ารักแล้วนี่
นี่ถังทอง ถังทอง
ไปดูตอนเขาอาบน้ำเด้อ
มีคนมีคนจะว่าเราไหมอุ้มอุ้มหมาเหมือนหน้าเหมือนหมา หน้าเหมือนหมาไหมเนี่ย
มาดูตอนอาบน้ำน่ารัก
โอ้ยอวกจะน่ารักเนาะโอ้ยหอมแก้มดูหอมแก้มเราด้วยโอ้ย อ่ะไปไปลูกไปไป